สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Zemaki Gaming ค่ะ เข้าสู่โหมดแอมมากิ Gaming นั่นเองค่ะ ตอนนี้ค่ะ แอมจะมารีวิวเกม Tiny Epic Galaxy Blast Off
Have you any idea why?
ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า
ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
เกมนี้ เล่นยังไงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณพี่มีนมาก ๆ ค่ะ พี่มีน ที่ส่งเกมนี้มาให้แอมรีวิว
ร้านอะไร
ร้านมีนบุ๊ก
โอ้นึกว่าลืมชื่อร้านครับ
<laughs> โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเกมนี้เล่นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะเรามาดู setup กันดีกว่านะครับ setup อันนี้ผมเซตแบบ สอง คนนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเซตคนเยอะกว่านี้ อันนี้จะเปิดเยอะกว่านี้ เพราะอันนี้ครับเราจะเปิดเท่าไหร่ เราจะเปิด สอง บวกผู้เล่นนะครับ คือสองบวกผู้เล่นคืออะไรเนี่ย ผู้เล่น สอง คน แล้วก็เปิด สอง มันก็เป็น สี่ ถ้าเกิดเล่น สาม คนก็จะมี ห้า เล่น สี่ คนก็เป็น หก ใบตามนั้นนะครับผม แต่ละคนจะได้ยานเริ่มต้นคนละ สอง ลำครับ แล้วก็จะมีทรัพยากรเริ่มต้นตามนี้เลยนะครับ พลังงานและ culture นะครับ หรือเรียกเสาก็ได้นะครับผม ส่วนนี้ก็ track ไว้ที่ล่างสุด track ตรงนี้จะบอกอะไรเรานะครับ มันก็จะบอกจำนวนลูกเต๋ายานที่เรามีเนี่ยยานสองนะครับ แล้วก็แต้มแต้มตอนนี้มีศูนย์แต้มนั่นเองนะครับ และตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าในการที่จะอัพเนี้ยขึ้นมาเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีแล้วกันตอนเล่นนะครับผม เกมนี้เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือมาแย่งกันเก็บดาวตรงนี้นะครับ ดาวแต่ละอันจะมีแต้มเขาอยู่นะครับ ถ้าเราเก็บไปได้เราก็ได้แต้มตามนั้น เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีใครสักคนหนึ่งแต้มถึง ยี่สิบเอ็ด แต้ม เกมจะจบในรอบนั้นเลย รอบนั้นก็คือเล่นจนถึงคนสุดท้ายแหละ ทุกคนจะได้มี turn เท่าๆกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเล่นกันดีกว่าว่าเล่นยังไงนะครับ เริ่มจาก first player นะครับ first player ก็จะได้โทเค็นนี้ไปนะครับ เขาก็จะทอยลูกเต๋าตามที่เขามี สี่ ลูกก็จะทอยปังอ่ะทอยเสร็จเลือกทำลูกเต๋าทีละลูกนะครับผม เวลาเลือกทำสมมุติขอทำอันนี้ก่อนก็วางไว้ที่เลขหนึ่งครับ ต่อไปขอทำนี้ต่อไว้ที่เลขสองทำนี้ต่อไว้ที่เลขสามทำนี้ต่อไว้ที่เลขสี่นะครับผม ในระหว่างที่เขาจะทำลูกเต๋าไหนก็ตามเนี่ย เวลาทำเสร็จปุ๊บอะคนอื่นสามารถที่จะ follow ได้ด้วย อ่านี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น signature ของเกมนี้เลย เกม Tiny Epic Galaxy นะครับ follow คืออะไร คือเขาขอทำตามอ่ะ เหมือนเนี้ยคือย้ายยานสีเขียวขอย้ายยานเนี้ยสีเหลืองเฮ้ยอยากย้ายยานด้วยขอทำตามก็ทำได้ แต่ทุกครั้งที่จะทำตามครับ ดูตรงนี้ครับ นี่มันจะบอกอยู่ครับ เราสามารถลดหนึ่ง culture นะครับผมเพื่อขอทำตามลูกเต๋าของชาวบ้านได้นั่นเองนะครับ อ่ะสีเหลืองเราขอย้ายยานด้วยอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าลูกเต๋าหน้าไหนมีอะไรบ้างนะครับ มาดูอันแรกก่อนนี่มันเขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ครับรูปยานคือการ move a ship หรือย้ายยานนะครับผมอ่ะสมมุติถ้าเกิดว่าผมขอ activate นี้ผมก็สามารถเอายานเนี่ยย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับบนการ์ดนี้ บนการ์ดแต่ละการ์ดจะสามารถมี สอง จุด จะมี สอง จุดที่เราสามารถไปได้ อย่างแรกคือไป orbit นะครับหรือไปเพื่อที่พยายามยึดดาวดวงนี้ อย่างที่ สอง คือไปอยู่บนดาวครับเพื่อที่จะใช้ผลประโยชน์ของดาวนั้นๆนะครับผมเลือกได้ว่าจะย้ายยานไปไหน อย่างเช่นถ้าย้ายยานวันนี้ครับจะลดสอง culture และบวก สี่ energy อันนี้ครับเอายานลดใน track ยึดดาวเนี่ย track orbit เนี่ยลดลง หนึ่ง แล้วขึ้นตรงไหนก็ได้ หนึ่ง อันนี้ถ้าถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้คือผู้เล่นทุกคนอ่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยได้ energy หนึ่ง และเราได้ขึ้น track orbit หนึ่งนะครับอันนี้คือผู้เล่นทุกคนขึ้น track orbit หนึ่ง เราได้ขึ้นสองอ่าถ้าเป็นนี้คือผู้เล่นทุกคนนะซึ่งสัญลักษณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะบอกอยู่ในคู่มือหน้าสุดท้ายครับซึ่งมีไม่เยอะเลยเนี่ย มีแค่นี้เองนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่แบบว่า techless จัดๆอ่าเป็นเป็นแบบ techless แบบจริงจังนะครับผมแต่ในคู่มือเนี่ยเขาแนะนำว่าเวลายานอย่างเงี้ยให้ให้วางงี้จะได้ดูง่ายๆว่ายานเนี้ยมา orbit อยู่หรือยานเนี้ยมาเก็บทรัพยากรอยู่ก็แล้วแต่ถนัดนะครับผมอ่านี่คือการ move ship นั่นเองนะครับก็คือเดินมา เพื่อจะยึดหรือเดินมาเพื่อที่จะใช้ผลประโยชน์ของดาวนั้นอ่ะสมมติตัวนี้เดินมาเพื่อจะยึดแล้วกัน ต่อไปนะครับคือ Advanced Tech นะครับผม Advanced Tech คือใช้อันนี้นะครับ ก็คือใช้เทคโนโลยีนะครับในการที่จะยึดดาว ดาวแต่ละดาวจะมีวิธียึดต่างกันครับ ดูจากสีการ์ดก็ได้ หรือดูจากตรงนี้ก็ได้ วิธียึดดาวสองอันนี้คือต้องใช้เทคโนโลยีในการยึดสองอันนี้คือต้องใช้ธรรมชาตินะครับผมอ่าต้องใช้ life นะครับในการยึดนั่นเองนะครับเนี่ยดูเห็นไหมดาวจะเป็นแบบเขียวๆชอุ่มอันนี้เป็นดาวแบบ พลังงานแบบดูเทคโนโลยีนะครับผมอ่ะถ้าเรา activate ลูกเต๋าลูกนี้ครับ เราจะเลื่อน track orbit เนี่ยได้ หนึ่ง ขั้นนะครับ ไปหาไอ้สัญลักษณ์นั้นนะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราอ่าถ้าเกิดว่ามีหลายลำเนี่ยก็ต้องเลื่อนต้องเลือกนะว่าเลื่อนลำใดลำหนึ่ง ไม่ใช่แบบใช้อันหนึ่งแล้วเลื่อนทั้งคู่ไม่ใช่นะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่เลื่อนมาถึงตรงนี้ครับ เราจะได้ยึดดาวดวงนั้น เวลายึดดาวครับก็ให้ดาวเนี่ยมาสอดไว้ที่ player board ของเรานะครับผมอ่าให้รู้ว่าเนี่ยดาวเนี้ยเป็นของเราแล้ว แล้วเราจะได้แต้ม ห้า แต้มนั่นเองนะครับ ส่วนยานที่อยู่ที่ดาวเมื่อกี้เด้งกลับบ้านนะครับ แล้วเราก็จะจั่วการ์ดใบใหม่อ่าเกมนี้การ์ดจะจั่วเสมอจะมี สี่ ใบเสมอในในบอร์ดนะครับที่เอาไว้แย่งกันยึดนั่นเองนะครับ ใน track อ่า orbit เนี่ยนะครับขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งเราสามารถที่จะอยู่ได้หลายคนนะครับผมและมันก็แข่งกันยึดไง เวลามีใครมาถึงนี้ก่อนปุ๊บไอ้นี่เด้งกลับบ้านเลยซวยเลย แล้วคนสีเขียวได้แทนนะครับ อ่านอกจากนั้นเวลาเรามาเก็บเกี่ยวของมาใช้ประโยชน์จากดาวเนี่ยเวลามาปุ๊บเนี่ยคนอื่นก็มาได้ด้วยเช่นกันไม่ได้ขวางทางนะครับ แต่ตัวเองเนี่ยจะมาซ้ำอีกอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับผมแล้วเวลาใช้ move a ship เนี่ยจะลงที่เดิมไม่ได้ต้องย้ายดาวเสมอ หรือจะย้ายมาตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องย้ายดาวเสมอนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวงงนะครับ ต่อไปก็คืออันนี้นั่นเองนะครับก็คือ Advanced Life นะครับผมซึ่งเหมือนกับ Advanced Tech เลยแต่แค่ใช้กับดาวที่เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ ต่อไป Acquire Culture และ Acquire Energy นะครับผม อันนี้คือเก็บเกี่ยวทรัพยากรนั่นเอง ซึ่งจะมีทรัพยากรที่เป็น Culture และ Energy นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเก็บใช้นี้เพื่อเก็บเกี่ยว Culture ให้ดูครับว่ามียานของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็น Culture เนี่ยกี่อันนะครับสมมติอยู่อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็มาดูยานในที่อยู่ใน Galaxy Board ของเราจะถือว่าเป็นทรัพยากรเป็น Energy นะครับผม แต่ดาวเนี้ยทรัพยากรเป็น Culture ดาวนี้ทรัพยากรเป็น Culture เพราะฉะนั้นถ้าผมใช้ลูกเต๋าเพื่อเก็บ Culture ครับ จะได้สอง Culture นะครับ อันนี้ก็จะเลื่อนปั๊บ ในทางกลับกันถ้าเราไม่มียานอยู่ใน culture เลยนะครับ ไม่ได้นะ ก็คือต่อให้ใช้ลูกนี้ก็ไม่ได้สักกับ culture เลยนะครับ หรือถ้ามียานสองลำอยู่ในดาวเดียวกันอ่าแต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าห้ามอยู่ในอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเองจะมาแย่งกันเองไม่ได้นะครับอ่าถ้าอยู่เงี้ยเก็บ culture ก็ได้สอง culture เพราะเรามียานสองลำอยู่ใน track culture นั้นอ่าอยู่ใน resource ที่เป็น culture นั่นเอง ส่วน Energy ก็เหมือนกันแต่แค่ดู Energy แทนนะครับ แล้วก็ยานทุกลำที่อยู่ใน Galaxy ของเราจะถือว่าเก็บเกี่ยว Energy ได้ด้วยนะครับผม สุดท้ายคือ Utilize Galaxy นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นน่าจะเป็นลูกเต๋าที่มีประโยชน์มากที่สุดแล้วเท่าที่ผมเล่นนะครับผม อย่างแรกคือถ้าเราใช้ลูกเต๋านี้ครับ เราสามารถอัปเกรด track ตรงนี้ได้นะครับ วิธีอัปเกรด track ตรงนี้ครับ อ่าอันนะเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นหน่อยโชว์อ่า วิธีอัปเกรด track ตรงนี้ครับ คือเราต้องเสีย energy ตามนี้เห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับ แต่เราต้องใช้ลูกเต๋านี้นะสมมติใช้ลูกเต๋านี้ปุ๊บเนี่ยอ่าขอเสียสอง energy ปุ๊บ อันนี้ก็จะขึ้นมาได้นะครับ ไม่ได้แค่ energy เท่านั้นจะเสีย culture ก็ได้นะครับอ่าสมมติผมมีเงี้ยผมเสีย culture ดีกว่า culture เยอะผมใช้นี้ปุ๊บเสียสอง culture อันนี้ก็เลื่อนขึ้นได้ แต่เสียผสมไม่ได้ ขั้นต่อไปต้องเสียสามครับ เสียสามคือจะเสีย culture สอง energy หนึ่งได้ไหมไม่ได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะเสียอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมได้อันนี้อันนึงเนี่ย ผมก็ไม่สามารถที่จะอัพอันนี้ได้แล้วนะครับ แต่ครับไอ้ลูกเต๋านี้นอกจากจะใช้การอัพนี้แล้วยังสามารถใช้เพื่อ activate การ์ดที่เรายึดมาได้แล้วด้วยได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ผมขอใช้ลูกเต๋านี้ครับเพื่อใช้ความสามารถการ์ดแบบนี้อ่ะก็ทำได้นะครับผมถ้าเกิดว่าในอนาคตเรามีหลายใบนะครับ เราก็ต้องเลือกใบใดใบหนึ่งอ่าว่าเราจะใช้เนี้ยกับใบไหนนะครับผมอันนี้ก็เลือกเอาแล้วแต่เราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าดาวที่เรายึดมาแล้วนอกจากจะได้แต้มแล้วยังได้ความสามารถพิเศษที่เราใช้ได้คนเดียวด้วย ไม่ต้องมาแบ่งคนอื่นใช้ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือลูกเต๋าทั้ง หก หน้านะครับ นอกจากนั้นครับเราสามารถเอาลูกเต๋าลูกหนึ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยอมเสีย culture หรือ energy หนึ่งนะครับ เพื่อพลิกหน้าเต๋าลูกหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยเป็นอะไรก็ได้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นอีกนอกจากนั้นครับก็คือว่า ดูตรงนี้ครับเขาบอกอยู่ว่าเราสามารถเสียหนึ่ง energy เนี่ยเพื่อทอยลูกเต๋าใหม่ทั้งหมดได้ที่ยังไม่ได้ใช้ อย่างเช่นผมทอยอะป้างนะครับ ผมขอเลื่อนยานนะผมเอายานไปลงนี้ปึ้งอ่ะได้อย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วเฮ้ย ผมอยากได้ไอ้ utilize utilize อ่ะไอ้ที่เป็นรูปวงกลมอ่ะผมขอลด energy ครับ เพื่อทอยใหม่ทั้งหมด อ่านี่ได้แล้วผมก็ใช้นี้ปึ้งเพื่อทำอะไรก็ว่าไปนะครับอ่านี่คือประโยชน์ของ Energy นั่นเอง ย้ำอีกทีประโยชน์ Energy คือสามารถเอาไว้ reroll ใหม่ได้ ส่วนประโยชน์ Culture ครับเอาไว้ follow ลูกเต๋าคนอื่นในตาคนอื่นทำให้เราเล่นได้ด้วยนะครับเหมือนมีลูกเต๋าเพิ่มขึ้นนั่นเอง เราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีใครสักคนเนี่ยมีถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับและรอบนั้นก็จะเป็นรอบสุดท้ายทุกคนจะได้เล่นจน turn เท่าๆกัน แล้วก็ตัดจบนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวของผมและแอมดีกว่าเพราะเกมนี้เป็นเกมโปรดแอมอีกเกมหนึ่งเลยนะครับเขาเล่นหลายรอบมากๆเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า พวกเราเนี่ยรู้สึกไงกับเกมนี้บ้างครับผมอ่ะแอมรู้สึกไงบ้างกับเกมนี้ อันนี้แอมเล่นไปสามรอบแล้วเล่นทั้งสองคนแล้วก็สี่คน
หมายถึงชอบตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
สอนง่าย อ่า set up ง่าย แล้วก็
อ่า
มีเป้าหมายที่ชัดเจน มากๆก็คือเหมือนเหมือนเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ยคือแบบตามนั้นเลย
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเกมนี้มันจะเป็น <coughs> สำหรับคนเล่นใหม่อ่าเขาเรียกว่ามัน friendly กับคนเล่นใหม่ เพราะว่าการมีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยมันง่ายต่อการที่เขาจะไม่เกิดคำถามว่าเอ้ยเกมนี้กูต้องทำอะไรวะเออเกมยูโรหลายๆเกมที่มันมันเป็น barrier มันกั้นคนเล่นใหม่เยอะมากเพราะว่าพอเขาจะเริ่มเล่นแต่ละทีอ่ะเขาก็จะมางงว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไร และกว่าจะรู้ต้องทำอะไรมันก็ต้องผ่านไปประมาณแบบสองรอบเลยเหมือนล่าสุดให้ลูกค้าเล่นเคลัสแต่ลูกค้าอยากลอง อยากลองเล่นอะไรยาวๆยูโรอะไรเงี้ยปรากฏว่า กว่าเขาจะรู้เรื่องว่าเขาจะต้องเอาแต้มหรืออะไรยังไงอ่ะคือเล่นผ่านไปแล้วแบบเกือบครึ่งเกมอ่ะอ่าแต่เกมนี้ก็อย่างที่เห็นพอเราสอนปุ๊บมันก็รู้เลยว่าเราต้องทำอะไร ก็คือต้องแย่งแต้มจากดาวกัน มีมีตรงไหนเองที่ชอบ
อยากบอกไม่ชอบแล้ว
อ่ะไม่ชอบมีอะไรบ้าง
การทอยลูกเต๋า
อ๋อโอเคใช่เกมนี้มันมีการทอยลูกเต๋าครับใช่เพราะว่าคือถ้าเราทอยแล้วมันไม่ออกในสิ่งที่เราต้องการบางทีมันก็พลาดโอกาส
อืม
ไปเลยอ่ะแล้วว่ามีหลายเต๋าที่เราไม่สามารถใช้อะไรกับมันได้
ใช่ แต่มันก็ยังมีวิธีแก้นะก็คือมือเออรถไอ
Energy
เออรถไอ
Energy สายฟ้าอ่านั่นแหละมันคือ Energy
เออสายฟ้านั่นแหละเพื่อแบบทอยเต๋าใหม่ได้แต่ถ้าคนดวงไม่ดีก็
ใช่ ทอยใหม่ก็ได้เหมือนเดิมอยู่ดีอ่ะซึ่งสิ่งที่ผมอ่าเห็นด้วยกับแอมคือลูกเต๋าเนี่ยมันควรจะใช้ประโยชน์ได้หมดงงไหมคืออย่างเช่นย้ายยานทอยได้ย้ายยานเนี่ยก็ดีใจถูกไหมเพราะว่าย้ายยานเนี่ยมันมีจุดให้เราได้เลือกว่าเราจะย้ายไปไหน
อืม ใช่
จะย้ายไปเพื่อยึดเอาแต้มหรือย้ายเพื่อเอาผลประโยชน์เดี๋ยวนั้น เพื่อที่จะเอามาทำอะไรต่อ <coughs> ในขณะเดียวกันเนี่ยอ่าหรือถ้าทอยได้ energy ก็ก็ดีเพราะได้ energy แต่จะได้มากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับยานที่อยู่
ใช่
อ่าหรือว่าได้ culture ก็ขึ้นอยู่กับยานที่อยู่ถูกไหมอ่าแต่มันจะมีไอ้สองอันเนี้ยครับที่บางทีเราทอยแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลย
ใช่
<laughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่มียานอยู่ในในตรงดาวตัวนั้นนะที่ที่ทำให้เราดันขึ้นไปเพื่อที่จะยึดครองดาวอ่ะ
อืม ก็คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าไม่มี การ์ดที่ใช้อันนั้นโผล่มาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อ่าก็ไม่มีประโยชน์เลยใช่แล้วกันว่าทอยได้มันคือทอยทอยซวยอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่แบบว่าทุกลูกเต๋าอ่ะมีค่าพอๆกัน แต่ว่าเราจะไปเลือกใช้ยังไง แต่เกมเนี้ยมันมีคำว่าทอยซวยอยู่ในเกม
อืม
อ่าซึ่งเกมลูกเต๋าที่ดีมันไม่ควรมีคำว่าทอยซวยถูกไหม <coughs> อ่าซึ่งมันก็จะไม่ใช่แค่นี้บางทีมันก็จะมีเกิดขึ้นได้จากกับ culture แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่มียานอยู่ในโซนที่จะไปเก็บทรัพยากรนั้นๆเลย มันก็จะจุ้งเลยไม่ได้อะไรเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผม <coughs> ผมผมเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะให้อย่างน้อยหนึ่งอ่ะคือทอยได้เนี้ยคือยังไงก็ได้หนึ่งชัวร์ๆแต่ถ้ามียานอยู่ในโซนนั้นมากกว่าหนึ่งอ่ะก็อาจจะได้สองหรือสามแล้วก็ว่าไปเนาะมันจะได้จะโอเคหน่อยหรือหรือสองอันเนี้ยครับผมรู้สึกว่ามันควรจะมี multi-use ให้หน่อยอ่ะ
ใช่
<coughs> ไม่ใช่แบบมาโตตายตัวว่าขึ้นแค่นั้นอย่างเดียว มันซึ่งมันเทียบกับอันเนี้ย มีประโยชน์มากเลย <coughs> ถูกไหมเราจะมา
อืม
up ขั้นของเราก็ได้ หรือว่าเราจะมาใช้ดาวที่เราเคยยึดมาแล้วก็ได้ไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกันที่แบบว่าเฮ้ยเราจะย้ายยานไปไหนก็ได้
เก็บ
ซึ่งการย้ายยานมันมีประโยชน์เยอะมากขึ้นอยู่กับดาวที่ออกมาถูกไหมอ่าหรือว่าจะไปยึดอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> เพราะฉะนั้นก็เลย มีเรื่องมามาเกี่ยวข้องอ่ะมาดูสิ่งที่ผมชอบมาก อย่างแรกคือผมชอบเกมที่ Resource มีความ unique อ่ะไม่ใช่ Resource เนี่ย แค่สี คือหลาย ๆ เกม Resource จะเป็นแค่ไม้ เป็นแค่หิน เป็นแค่อะไร บางทีมันจะต่างกันตรงที่ว่า Resource แบบนี้แต้มเยอะกว่า หรือ Resource แบบนี้หายากกว่า <coughs> แต่เกมนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น เกมนี้คือ Resource เนี่ยมันมีความ unique ตัวของมันนะครับเกมนี้อย่างที่รู้ว่าจะมี Resource สองประเภท ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกอยากเล่น action เยอะๆ ก็พยายามเอาอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพอตาคนอื่นเขาเล่นอะไรเราก็จะได้เล่นด้วยเนาะ
follow
อ่า follow เหมือนแทนที่เราจะได้ทอยแค่แบบ สี่ห้า ลูก เราก็มีสิทธิ์ที่จะ เอ้ยเล่นในตาคนอื่นได้ มันจะเปรียบเสมือนเราทำได้เยอะกว่า
ใช่
สี่ห้า ลูกที่เราเคยทำหรือ ถ้าเกิดว่า <coughs> เราไม่เชื่อมั่นในดวงเราเอง หรือเพื่อฉุกเฉิน
อืม
เราก็ต้องพยายามเก็บอันนี้ ซึ่งมันเอามาทอยใหม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเออการออกแบบ resource เกมนี้ต่อให้มีแค่ สอง อย่าง แต่มันก็ unique อ่ามันมันรู้สึกว่ามันเพียงพอแล้ว แล้วถ้ามี resource อย่างที่ สาม มาก็อาจจะมีตัวเสริมหรือมีอะไรให้เล่นเพิ่มอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือมันเพียงพอแล้วไม่ใช่แบบมาปวดหัวการผสม resource นะครับ อ่า อีก <coughs> อย่างหนึ่งที่ชอบคือ component สวยมาก เนาะ artwork ลูกเต๋าลูกเต๋านี่เป็น marble นะเป็นเป็นลายหินอ่อน แต่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเพราะมันเป็นสีส้มอ่า artwork ก็สวยกว่าตัวเดิม คือดูแบบดู friendly ขึ้น คือตัวเดิมจะเป็น artwork ดูทำมึนทำมึนเป็นกาแล็กซี่แบบ realistic อันนี้จะดูเป็นการ์ตูนเพิ่มมา รวมถึงอ่าหลายคนอยากรู้อ่าหลายคนถามมาในเพจด้วยตอนที่ผมโพสต์รูปว่ามันต่างกันตรงไหน
อืม
แอมเคยเล่นตัวเก่าไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอเคยแต่จำไม่ได้เคย
เคยหรือเปล่า
<laughs> มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ตัวเก่าเนี่ยการ์ดทุกใบเขียนเกินสองบรรทัดตลอดนะครับการ์ดทุกใบจะมีเขียนการ์ดทุกใบจะมีเขียนแต่ว่าวิธีเล่นยังเหมือนเดิม ก็คือว่าเราสามารถที่เอายานมาลงที่ดาวนั้น เพื่อที่จะได้ผลตรงนั้นได้ แต่ว่าเราก็ต้องมาอ่านว่ามันคืออะไร กลายเป็นว่าคนที่ภาษาอังกฤษไม่เก่ง หรือคนที่ไม่ชอบเล่นเกมอ่านเนี่ยก็จะเลือกที่จะไม่เล่นทั้งที่ระบบมันก็แค่นี้ก็คือทอยเต๋าเลือกทำ action <coughs> อ่ามันอันเนี้ยก็คือเขาตัดเป็น techless เลยและเป็น real techless อะเป็น techless ที่แท้ true อะเป็น full techless ด้วยก็คือไม่มีไม่มีภาษาอยู่ในไหนทั้งสิ้น
อืม
และสัญลักษณ์สามารถเข้าใจได้ด้วยตัวของมันเอง ไม่ใช่แบบว่าต้องมาเปิดคู่มือดูเสมอว่าใบนี้ทำอะไรได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คือเกม techless ที่ดีสัญลักษณ์ต้องไม่เยอะเกินไป และต้องสามารถเอาสัญลักษณ์มา combination มา combine กันและให้เราเข้าใจได้ อย่างเช่นนี้อ่าอันนี้คืออะไร
ผู้เล่นทุกคนผู้เล่นคนอื่น
อ่าผู้เล่นทุกคนอ่าผู้เล่นคนอื่น
ได้ด้วย
ใช่ ใช่ผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยใช่ก็คือผู้เล่นคนอื่นได้ culture ส่วนเราเนี่ยได้สอง culture อะไรเงี้ย หรือ <coughs> อ่ะอันเนี้ยก็คือเสียอันนี้คือเสียลูกเต๋าที่ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็ขึ้นไอเนี้ยหนึ่งขั้นอ่าขึ้นตรง orbit track เสียลูกเต๋าไม่ได้ใช้ได้
ใช่
culture ได้พลังงานอ่าลด orbit track อันนึงแล้วก็ขึ้น orbit ที่เป็นสัญลักษณ์อะไรนะสัญลักษณ์ฟันเฟืองขึ้นหนึ่งขั้นอะไรเงี้ยนะครับ หรือเอออันเนี้ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมลดสอง culture เพื่อขึ้นสองฟันเฟืองอะไรเนี่ยให้มันขึ้นไปให้ยึดดาวได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า <coughs> ต่อให้มันเหมือนดูไม่หลากหลายนะ แต่มันหลากหลายนะ
อืม
และมัน on the point มากๆ on the point คืออะไรมันไม่ได้ออกทะเล คือแต่ละอันอ่ะมันช่วยส่งเสริมด้านทรัพยากร และส่งเสริมด้านทำให้เรายึดได้ไวขึ้น
อืม
อ่าเพราะว่าเกมนี้จะโฟกัสอยู่แค่นี้เลยคือการมีทรัพยากรให้ให้พอใช้ในยามฉุกเฉินอ่ายามที่อยากจะ follow หรือยามที่อยากจะทอยใหม่อ่าหรือยามที่อยากจะเลื่อนไอ้ track เนี้ยขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอาทรัพยากรเพื่อมาเลื่อน track นี้ขึ้นด้วยมันได้แต้มด้วยเพราะเกมต้องแข่งแต้ม แล้วก็นอกจากนั้นมันก็จะเป็นแบบเอาไว้เลื่อน orbit track เพื่อทำให้เรายึดดาวได้ง่ายขึ้นทำให้เวลาเล่นเนี่ยผมรู้สึกเหมือนเล่น Splendor อะ
อืม
คือเหมือนตอนแรกๆมันจะซื้อยากถูกไหมแล้วก็แต้มน้อยแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราก็จะมีอันเนี้ยมามากขึ้นเพื่อให้เพื่อให้มันได้ดาวมากขึ้น ยิ้มทำไม <laughs> อะไรเพราะอะไรยิ้มเป็นอะไรอะไรเนี่ย <coughs> นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่าเออเกมนี้มันสามารถมีจุดโฟกัสที่ชัดเจน และมันกลายเป็นว่าถ้าเทียบกับตัวเก่าสำหรับผมอะผมว่าเกมนี้ดีกว่าเดิม
อืม
อืมเพราะว่ามันมันมันไม่ออกเหมือนตัวเก่าถ้ายิ่งเล่นกับตัวเสริมคือตัวเสริมไร้สาระมาเลย Tiny Epic Galaxy คือมันจะเพิ่มประเภทยานและยานมีความสามารถพิเศษคือเราไม่เราไม่ต้องการตรงนั้นอะแค่การ์ดแค่นั้นเราก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่แล้วยังมีความสามารถพิเศษอีก และตัวเก่าเนี่ยมันจะมีภารกิจด้วย
อืม
การภารกิจซึ่งมันก็จะต้องอ่านว่าเราได้ภารกิจอะไรแล้วทำไงถึงได้แต้มตรงนั้นอะไรเงี้ยเกมนี้ตัดออกไปเลยเพราะไม่จำเป็นเลยเพราะว่าความสนุกไม่ได้อยู่ตรงนั้น ความสนุกไม่ได้อยู่ที่ภารกิจ ความสนุกไม่ได้อยู่ที่ความสามารถพิเศษของยาน ความสามารถความสนุกไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนของประเภทของดาว แต่ความสนุกมันอยู่ที่การ manipulate ลูกเต๋าการเลือกใช้ลูกเต๋าอันไหนก่อนหลัง การไปเอาผลประโยชน์จากตรงไหน การที่เราจะไปยึดตรงไหน ตรงไหนเราสู้คนอื่นได้ ตรงไหนสู้ไม่ได้ก็หลีกอ่ะเพราะเกมนี้มันแข่งกันได้อ่าแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบคือมันจะมียานที่แบบสมมติเธอจะไปยึดดาวหนึ่ง
อืม
<coughs> แล้วเขามาแซงเธอแล้วยึดไปแทนอ่ะ
อืม
เธอก็จุ้งเลย
อืม
กลายเป็นว่าเหมือนเขาใช้ action ไปฟรีๆเยอะมากแล้วทำให้เขาตามยากมากเพราะนั้นเกมนี้เนี่ยเวลาโดนแย่งการยึดดาวทีอะสู้ยากตีกลับมายากมากทำให้เกมนี้เล่นสองคนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมพอเล่นสี่คนแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมแต่พอสี่คนปุ๊บเนี่ยมันมันก็จะแย่งกันไปแย่งกันมามันจะมีคนนู้นแย่งคนนี้ทีคนนี้แย่งคนนี้ทีแต่ถ้าสองคนถ้ามีสักคนหนึ่งอ่ะเคยแย่งดาวใครได้ปึ้งเนี่ยมันจะนำไปเลยเพราะเหมือนเขาอ่ะอีกฝั่งหนึ่งใช้ลูกเต๋าฟรีๆไปเยอะมากในการเลื่อน
ใช่ อืม
track แต่อีกคนหนึ่งดันมาแย่งไปอ่ะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าคนที่โดนแย่งดาวมันควรจะมีอะไรให้หน่อยอ่ะอย่างเช่นเออถ้ายานเรากระเด้งกลับบ้านจากการโดนแย่งดาวอ่าก็เพิ่ม energy กับ
อืม ก็เพิ่มเป็น energy เพิ่มเป็นเสา
culture อย่างละหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเออมันน่าจะทำให้เกมเนี่ยมัน catch up ได้ดีมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แบบคนโดนแย่งก็ซวยแล้วก็ตามยากมากเพราะฉะนั้นเกมนี้แนะนำว่าเล่นสามถึงสี่จะดีอ่ามันไม่มันจะได้ไม่ได้มีคนเดียว
ใช่
snowball ไปเลย ก็ ตอนนี้แหละนอกนั้นคือเคลียร์มากคือเคลียร์มากจริงๆไม่ว่าจะเป็นวิธีสอนเล่นวิธีได้แต้มและคือมันเกมนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่าเออความสนุกของตัว Tiny Epic จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ตรงไหนอ่าไม่เหมือนตัวเก่าที่บางทีเราเล่นแล้วก็รู้สึกเอ้ยมันก็สนุกนะแต่มันก็ดูมึนๆมันก็อ๊องๆอันนี้ตัดอะไรความมึนความอ๊องเนี่ยออกไปหมดเลย
อืม
ให้เหลือแต่ความสนุกที่มันควรจะมีอยู่นะครับแล้วก็เล่นง่ายขึ้นก็ผมในฐานะที่เล่นมานานแล้วเล่นเกมมาหลายเกมทั้งเกมหนักเกมเบาเนี่ยผมยังชอบเกมนี้เลยก็เลยรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเหมาะกับทุกคนเกมนี้เดี๋ยวเรามาให้ให้เรตติ้งกันดีกว่าให้แอมก่อนไอแอมให้เกมนี้เป็นเกมอะไร
ที่ดีค่ะ
อ่าเกมที่ดีนะครับสำหรับแอมเกมที่ดีเพราะว่า แอมน่าจะชอบอะไรที่มันลึกกว่านี้ป่ะเอออันนี้มันตื้นเพราะแอมเขาจะเป็นคนชอบเล่น
อืม
Heavy Euro มากๆหรือถ้าเป็นเกมอะไรพวกนี้ก็ขอให้แบบมีอะไรที่ซับซ้อน แต่สำหรับผมเนี่ยผมให้เป็น recommend ครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่า ทุกคนควรซื้อตัวนี้มากกว่าตัวเก่า
อืม
คือตัวเก่าอ่ะหนึ่งคือหาเพื่อนเล่นยากสองคือมันไม่ได้สนุกมากกว่าตัวนี้ผมให้ความสนุกมันเท่ากันเลยเท่ากันตัวเก่ามันจะมีจุดข้อดีตรงที่ว่ามันมีอะไรให้พลิกแพลงแต่ว่าความพลิกแพลงก็ใช่ว่าจะทำให้เกมสนุกเพราะอันนี้ก็มีอะไรให้พลิกแพลงเช่นเดียวกันในในในความที่มัน
อืม
simple กว่าด้วยแล้วก็พลิกแพลงได้มีท่าให้เลือกเยอะมีอะไรให้ตัดสินใจตลอดเวลานะครับผมก็ ในคอมเมนต์ครับ Tiny Epic Galaxy Blast Off นะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยสปอนเซอร์คือใคร
พี่มีน
อย่าเรียกชื่อคนจี
<laughs> มีนบุ๊กค่ะ
อ่าร้านมีนบุ๊ก นี่ก็เรียกชื่อคนอย่างเดียวเลยเว้ยนะครับอ่าก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ที่มาให้รีวิวกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
พูดดังๆดิเอาให้สดใสนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อ่านั่นเลยครับแล้วก็สามารถสนับสนุนเราข้างล่างได้นะครับอย่างที่เห็นว่าร้านไม่มีลูกค้าเลยนะครับการสนับสนุนเราหน่อยนะครับจะได้ <laughs> มีเงินมาซื้อเกมแล้วก็
จะได้ไม่จุ้ง
อ่าจะได้ไม่จุ้งนะครับแล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันไปทุกๆวันเลยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม